สวัสดีค่ะทุกคนแต๋มอยู่หลังบ้านนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมปกติจะอยู่ในห้องเนาะ อันนี้ก็อยู่ในมุมของสวนหลังบ้านนะคะ อันนั้นต้นบักซีดา อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ หลังบ้านข้างหลังเนี่ย ข้างอีกต่อไปตอนนั้นเป็นต้นบักซีดานะคะ หรือฝรั่งนะคะ ช่วงนี้แต๋มก็จะเปลี่ยน transition นะคะในในในข้อมูล ไม่ใช่ข้อมูลสิ สิ่งที่แต๋มมาแชร์เนี่ยจะเริ่ม transition ไปเกี่ยวกับแนะนำ อาชีพนะคะ หรือว่างาน แล้วก็โดยเฉพาะงานที่เป็นเกี่ยวกับออนไลน์ไม่ใช่ออนไลน์นะ งานที่ทำจากบ้าน <laughs> เพราะว่าแต๋มกับแจมก็ทำงานจากบ้าน ทีนี้แต๋มก็เลยจะมาแชร์นะคะว่า แต่แต๋มจะทำเป็นตอนจะไลฟ์ถ้าจะไลฟ์ใน Facebook ก็จะไลฟ์เป็นตอน ถ้าจะอัปโหลดทาง YouTube ก็จะทำเป็นตอนเป็นตอน ตอนที่หนึ่งตอนที่สองที่สามสามไล่ไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะหางานหาหาตามที่ หางานตามที่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ที่ เหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวเองอะบางคนไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำทีนี้แต๋มก็เลยมาแนะนำนะคะ เกริ่นสยามมาแนะนำนะคะว่า extrovert กับ introvert กับ extrovert คืออะไร เพราะว่ามันก็คือคือ บุคลิกในตัวเราที่จริงบุคลิกเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะใครอยากรู้ก็ไปดูตามดูคลิปวิดีโอหลังๆในช่องแต๋มได้นะคะ ทีนี้ extrovert introvert extrovert คืออะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรนะคะ introvert นี่คือบุคลิกของคนที่ มีไม่ชอบ ชอบอยู่เงียบๆชอบมีความสุขอยู่กับการอ่านหนังสือไม่ได้ไม่ชอบคนมากนะคะชอบอยู่เงียบๆคนเดียวหรือไม่ชอบคนมากชอบ อย่ามายุ่งกับฉันฉันชอบทำอะไรแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านอยู่อยู่เหมือนเป็นคนถ้าถ้าสังคมส่วนใหญ่ ถ้าสังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าคน introvert เนี่ยเป็นคนเก็บกดเนาะซึ่งแต่ก่อนตอนเป็นเด็กแตมก็มีโมเมนต์นั้นบ้างนะคะแตมก็ยังเป็นอยู่ introvert นะคะแจมก็ introvert ส่วนใหญ่ เหมียว <laughs> เหมียวหยอกกัน แล้ว extrovert คืออะไร extrovert ก็คือคนที่พูดจาชอบพูดชอบเจอคนชอบพูดจาจ้องกระเจงกระเจงอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบออกไปเจอคนเจอคน เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ไม่ใช่ปัญหาเข้าคนง่ายนะคะนี่คือ extrovert แล้วทีเนี้ย ทำไมแตมถึงมาย้ำมาพูดเรื่องนี้ก่อนที่จะแจมไปพูดเรื่องอาชีพสายงานแต่ละอย่างแต่ละงานอย่างที่แตมจะพูดต่อไปในคลิปต่อไปเนี่ยนะเพราะว่าคนเราอ่ะ ทำงานไม่ตรงกับไม่ตรงกับตัวเองนะคะมันก็ทำให้ทำงานไม่มีความสุขไม่ทำทำงาน skill ไม่ตรงแล้วเท่าไหร่ความเป็นบุคลิกของตัวเองว่าไม่ตรงอีกมันก็เลยทำงานให้มีความสุข ในที่นี้แต้มก็เลยอยากมาแชร์ว่าเออเราจะทำงานยังไงให้มันตรงกับมีความสุข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคำว่า introvert extrovert บุคลิกเนี่ยทั้งชอบอยู่คนเดียวหรือชอบพูดเนี่ยมันสามารถมันสามารถปรับปรุงได้ มันสามารถฝึกได้ อย่างเช่นแต้มเนี่ยเห็นมาพูดออกข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่ได้พูดเก่ง แล้วก็อย่างเช่นมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรืออย่างเช่นผู้นำต่างๆที่ดังๆของโลก เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบพูดชอบอะไร แต่ด้วยความหน้าที่หรือทักษะที่เขาต้องพัฒนา เขาก็ต้องเอาตัวของตัวของเขาเองเนี่ยนะคะ ออกมาฝึกให้เป็น extrovert ออกมาฝึกให้เป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือมันเป็นทักษะนะคะ ถ้าใครอยากจะอยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะไม่ก็จะไม่ใช่เชิงฝืนตัวเองนะลึกๆก็จะมีความเป็นส่วนตัวของเขาอยู่ แต่เห็นหลายคนมากเลยที่แต้มรู้จักและติดตามที่แบบเขาเขาแบบมีมีความเป็น introvert ในตัว มีความเงียบๆมีความไม่อยากเจอใครเนี่ย แต่ทำไมเขาไปอยู่บนเวทีทำไมเขาถึงทำงานอย่างสตีฟ จ็อบส์อย่างนี้นะคะสตีฟ จ็อบส์นะเสียชีวิตไปแล้วสตีฟ จ็อบส์ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ extrovert นะ ไม่ใช่คนที่ present ชอบไปอยู่ข้างหน้าคนเยอะๆ แต่ว่าเขาต้องฝึกนะคะ มันก็คือทักษะที่มันต้องฝึกนั่นเองนะคะ ใครมันเป็นทักษะของการการเป็นผู้นำนะคะใครอยากเก่งเรื่องการเป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องเก่งหลายๆ ทักษะเนาะซึ่งแต่เองก็กำลังฝึกเช่นกัน วันนี้ก็เลยเอามาเอามาให้เข้าใจแค่นี้ให้รู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็น introvert หรือว่า extrovert แล้วงานงานที่มันจะเกี่ยวข้องกับตัวเองน่ะงานอันไหนมันเป็นเกี่ยวข้องกับ introvert extrovert สวัสดีค่ะน้องนุ้ยใครก็ดูอยู่แต่อาจจะไม่มองเห็นสามารถคอมเมนต์ได้นะคะงานที่ introvert ที่เหมาะกับ introvert คือคนเงียบๆเนี่ยก็จะเป็นงานพวกออกแบบ งานพวกคิดวางแผนงานงานอะไรอะงานที่อยู่เบื้องหลังไม่ชอบไปอยู่ข้างหน้านะคะ งานที่อยู่ไม่ไม่ไม่เกี่ยว อย่ามายุ่งกับฉัน อย่างที่บอกปล่อยให้ฉันทำงานไปเนี่ยนี่คือ introvert นะคะ แต่งานที่เป็น extrovert ก็คืองานที่อย่างเช่น ประชาสัมพันธ์ ไปออกหน้าไปเจอผู้คนขายงานอะไรอีกอะงานอะไรที่ต้องเจอคนเยอะๆร้าน customer service ที่ต้องเจอคนบ่อยๆ เอ้ยต้องคุยต้องคุยกับคนต้องบริการคนโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็คือมันก็คือ extrovert คืองานออกไปข้างหน้าประมาณนั้นนะจ๊ะ วันนี้ คงจะไลฟ์ไม่นาน แต่เอาอันนี้มาเล่าให้ฟัง แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดเตือน เฟซช่วงนี้มันจะไม่ค่อยเตือนนะคะ แต่ต้องคือต้องเข้ามาดูเพจมาบ่อยๆ มันถึงจะขึ้นเตือนว่า ว่าคนคนนั้นนะมี activity มีอะไรไลฟ์อะไรอยู่ แต่ถ้าดูทั้งช่องทาง YouTube ก็อย่าลืม กดไลค์กดกระดิ่ง YouTube มันยังเตือนอยู่นะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ อันนี้ขอทวนนะคะ ทวนนะ แต่พูดมาแล้วน้องน้องแหม่มน้องวอสวัสดีครับ น้องวรวุฒิ เนี่ยนะ แล้วก็น้องอะไรอีกในเนี้ย แต่ทวนอันนี้นะคะ introvert กับ extrovert คืออะไรนะคะ introvert ก็คือ บุคลิกคน บุคลิกหรือความเป็นของบุคลิกของคนเนี่ยที่คนที่ไม่ชอบ คนที่ชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบเจอหน้าคนนะคะ ไม่ชอบเจอ ขอให้ฉันอยู่ทำงานอะไรของฉัน อย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนเงียบว่างั้นเถอะบุคลิกเงียบนะคะ extrovert ก็คือ extrovert ก็คือบุคลิกจ้าแจ๊จ้าแจ๊จ้าแจ๊ชอบไปเจอผู้คนชอบไปสุงสิงชอบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเราใครเกี่ยวข้องคือถ้าเรารู้จักตัวเองเราจะได้ทำงานให้ตรงกับ ตรงกับตัวเองด้วยว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนนะคะ บางคนถ้าถ้าเป็นคนเงียบเกินไปแล้วไปทำงานสายบริการลูกค้าแล้วต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ถ้าถ้าไม่ฝึกทักษะนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนความคิดแล้วก็ฝึกทักษะให้ผ่านตรงนั้นได้นะมันจะทำให้เกิดความเครียดนะคะ แต่ก็มีน้องๆที่ปรึกษามาเหมือนกัน อย่างน้องเนี่ยเป็นคนชอบทำชอบไม่ชอบทำงาน ทำงานสาย เอช อาร์ อยู่ แต่น้องไม่ชอบนะคะ เพราะน้องบุคลิกไม่นั่น น้องชอบแบบตัดต่อถ่ายภาพออกไปอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เงียบๆ เอช อาร์ มันต้องเจอคนต้องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มีความสุขนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ก็ก็ขอให้ก็อยากสำรวจตัวเองนะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันมันฝึกได้นะคะ แต่ต่อไปไลฟ์ต่อไปหรือว่าวิดีโอต่อไปแต่มันก็จะมาค่อยๆชี้ทีละช่องทางทีละอย่างเนาะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงอะไรนะ ไวรัสเนาะ โคโรนาไวรัส แล้วก็เอฟมันเอฟเฟกกันหมดอะมันเอฟเฟกมันมันส่งผลกระทบกันหมดเลยทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแล้วก็อะไรหลายอย่าง ทีเนี้ยแต่มันก็จะมาชี้ช่องทางว่าเออทำงาน ถ้าถ้าถ้าเราออกไปทำงานที่ข้างนอกไม่ได้เราทำงานที่บ้านหรือทำงานออนไลน์ หรือทำงานอะไรต่างๆได้เนี่ยมันมีช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืม แต่ก็คือ เราทำงานจากบ้านในสองปีสองสอง สองน่าจะนี่เข้าปีที่สองแล้วนะคะ ก็น่าจะมีความรู้เอามาแชร์น้องๆ แล้วไม่ถ้ามีความรู้ไม่พอแต่ก็จะทำ research หาข้อมูลอะไรเงี้ยมาแชร์น้องๆแชร์พี่น้องกันได้นะคะ ยังไงก็วันนี้ขอ ไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไปทำกับข้าวให้แจมก่อนอาหารเช้า วันนี้มันเกิดแจมด้วย แต่ว่าแอบจะเซอร์ไพรส์แจม คือนัดกับเพื่อน เพื่อนฝรั่ง ที่สนิทของของเขานะคะนัดกับแจมไว้กับเพื่อนของเขาไว้แล้วก็ไม่ได้บอกแจมนะเพราะว่ากำลังจะเซอร์ไพรส์เขา <laughs> แล้วก็อะไรอีก อืม ก็จะทำ กับข้าวกินทำทำกับข้าวกินที่บ้านเขานะคะแต่ก็โทรประสานงานเรียบร้อยแต่ชายยังไม่รู้โอเคนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่อวยพรวันเกิดแจมเข้ามาแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบายบาย